ผมสันติชัย อาภรณ์ศรีนะครับจาก Rocket Media Lab เราจะมาดูข้อมูลกันว่าการเลือกตั้งอบจ.ที่ภาคใต้ครั้งนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างในแต่ละจังหวัดหรือโฟกัสที่ภูเก็ตงบประมาณต่างๆของอบจ.เนี่ยมาจากที่ไหนบ้างทางไหนบ้างและมีสัดส่วนเป็นเท่าไหร่ถ้าดูจากภาพรวมของทั้งประเทศนะครับจะพบว่างบประมาณของอบจ.เนี่ยส่วนใหญ่ 62% เนี่ยก็มาจากการที่รัฐจัดสรรให้อันที่2ก็จะเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐซึ่งก็จะเป็นเงินอุดหนุนจากกระทรวงทบวงกรมต่างๆผ่านมายัง หน่วยงานการปกครองท้องถิ่นต่างๆและส่วนที่3ซึ่งมีความสัมพันธ์กับอบจ.มากๆก็คือส่วนที่จัดเก็บเองซึ่งก็จะมาจากภาษีค่าธรรมเนียมต่างๆส่วนนี้ มีน้อยมากอยู่แค่ประมาณ 6% นิดๆเองแต่ถามว่ามันมีความสำคัญอย่างไรถ้าเรายังจำเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมาได้นะครับอบจ.หลายอบจ.เนี่ยต้องใช้เงินสะสมในการซื้อวัคซีนเพื่อมาฉีดให้ประชาชนในพื้นที่เงินในการซื้อวัคซีนที่มาจากเงินสะสมก็จะมาจากส่วนที่อบจ.เก็บได้เองเหล่านี้แหละครับไปเป็นเงินสะสมของอบจ.อบจ.ภูเก็ตถือเป็นอบจ.อันดับหนึ่งของประเทศที่มีรายได้ที่ได้จากการจัดเก็บเอง มากที่สุด 62% มาจากค่าธรรมเนียมค่าปรับและใบอนุญาตภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวและมีโรงแรมมากที่สุดเพราะเนี่ยส่วนที่ภูเก็ตเก็บได้มากที่สุดก็คือค่าธรรมเนียมที่ได้มาจากอัตราการเข้าพักโรงแรมจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยส่วนมากอันดับหนึ่งจะเป็นภาษีอากรก็คือภาษียาสูบและภาษีน้ำมันมากกว่าเพราะเนี่ยจะเห็นว่าโรงแรมในภูเก็ต ถือเป็นทรัพย์สินถือเป็นแหล่งเงินของอบจ.ภูเก็ตส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำ แล้วเงินที่เก็บมาได้เงินที่รัฐให้มา ทางรัฐจัดสรรแล้วก็เงินอุดหนุนของรัฐเนี่ยแล้วอบจ.เนี่ย เอาไปใช้ทำอะไรบ้างถ้าทางภาคใต้เนี่ยเราจะเห็นว่าอันดับหนึ่งอยู่ที่อุตสาหกรรมและโยธา 29% อันที่2เป็นงบบริหารทั่วไปก็คืองบบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานงานบริหารของอบจ.อันที่3จะพบว่าเป็นงบสาธารณสุขก็คือโรงพยาบาลรพสต.ต่างๆอันที่4ก็จะเป็นการศึกษาก็คือโรงเรียนในสังกัดอบจ.ที่อบจ.ต้องรับผิดชอบคราวนี้เรามาดูอินไซต์ของภูเก็ตกันบ้างว่างบประมาณเอาไปใช้ในเรื่องไหนบ้างแตกต่างจากภาพรวมถูกไหมครับอันดับหนึ่งของอบจ.ภูเก็ตงบประมาณไปใช้ที่สาธารณสุข 25% อันดับ2เป็นการศึกษา อันดับ3เป็นบริหารงานทั่วไป อันดับ4เป็นศาสนาวัฒนธรรมแล้วก็อันดับถัดมาก็คืออุตสาหกรรมและโยธาซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในภาพรวมของภาคใต้ เรานำข้อมูล 4 ปีตั้งแต่ปี 65 จนถึงปี 68 นะครับ มาดูว่าโครงการต่างๆ หลายหมื่นโครงการทั่วประเทศของอบจ.เนี่ยใช้งบก้อนนี้ไปทำอะไร เมื่อเราดูภาพรวมนะครับ เฉพาะภาคใต้ งบส่วนนี้งบโยธาเนี่ยถูกนำไปใช้สร้างถนน 69% ซึ่งตามจริงก็จะใกล้เคียงกับงบทั้งประเทศ งบทั้งประเทศจะอยู่ที่ประมาณ 70% ที่เอาไปใช้ทำถนน อันดับที่ 2 ก็ยังอยู่ ล้อไปกับงบ ทางประเทศเหมือนกันก็คือเอาไปสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ อันที่ 3 ก็คือสะพาน อันที่ 4 ก็คือไฟฟ้า แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ในขณะที่แทบทุกจังหวัดเลยมีใช้งบประมาณ 4 ปีนั้นทำถนนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบก้อนใหญ่ที่สุดที่เอาไปทำถนน ภูเก็ต ไม่มีงบทำถนนเลย 4 ปีที่ผ่านมา เนื่องด้วยภูเก็ตนั้นถนนภูเก็ตส่วนมากจะเป็นอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวง แล้วก็แขวงการทางภูเก็ตในขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยอบจ.ภูเก็ตโยกงบส่วนโยธาเนี่ยหรือใช้งบส่วนโยธาเนี่ยไปทำส่วนไหนมากที่สุด เราก็จะพบว่า ไปทำอาคารและสิ่งปลูกสร้างมากที่สุด และก็อาจจะมีเรื่องระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมอยู่ประมาณ 0.24 เท่านั้นเอง หน่วยนี้เป็นล้านบาท 0.24 ก็ประมาณ 240,000 บาทใน 4 ปี ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือกลับไปที่เรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ผ่านมาว่าแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดเรสประเด็นอะไรบ้างที่รายงานต่อนายกรัฐมนตรี ในขณะที่เรื่องจราจรที่เราบอกว่าจราจรการจราจรในภูเก็ตรถติด ภูเก็ตไม่ได้ใช้งบเรื่องจราจรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่อยากจะให้ประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเก็ต หรือตรังชุมพรนครศรีธรรมราช ไล่ลงมาจนถึงนราธิวาส ดูข้อมูลชุดนี้ก็จะเห็นว่างบประมาณนั้นน่ะถูกนำไปใช้ ในหมวดหมู่ใด ซึ่งมันเป็นการสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานในจังหวัดนั้นๆและหมวดหมู่นั้นน่ะมันตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่หรือเปล่า แล้วงบประมาณที่ภูเก็ตนำไปใช้เกี่ยวกับอาคารและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมากแค่ไหน สูงเป็นอันดับ 4 ของประเทศเลย อยู่ที่ประมาณ 200 กว่าล้านอยู่ที่ประมาณ 3.95% การก่อสร้างที่เกิดขึ้น 4 ปีที่ผ่านมา ครอบคลุมพื้นที่เพียงแค่ 58.82% ซึ่งถ้าดูมีนระดับประเทศอยู่ที่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า ตกมีนไป มากพอสมควร นี่คือข้อมูลที่เราอยากจะให้ทุกคนได้ดูและก็วิเคราะห์ไปพร้อมกัน คิดไปพร้อมกัน และใช้สิ่งเหล่านี้ไปถามนายกอบจ.ผู้สมัครนายกอบจ.ในแต่ละพื้นที่ว่า เห็นข้อมูลแล้วเป็นอย่างไร เราอยากได้สิ่งนี้มากขึ้น คุณจะทำให้เราได้ไหม โยกงบส่วนนี้ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่ไม่ได้มากในพื้นที่แต่งบมาก ไปอยู่ในส่วนที่มีปัญหามากแต่งบน้อยได้หรือเปล่า และเราจงใช้คำตอบของเขาเป็นตัวการในการตัดสินใจเลือกนายกอบจ.และสอบจ.ที่จะมีการเลือกตั้งขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ครั้งนี้ครับ